สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผม พบปะกันเช่นเคยกับทีมงานเจาะบ่อบาดาลนะครับผมเดี๋ยวขั้นแรกเลยขอบอกก่อนนะครับผม จ้างอำนาจโซล่าเซลล์หรือจ้างผมไปเจาะน้ำบาดาลต้องโอนมัดจำก่อนเท่านั้นนะครับผมถึงจะไปเจาะให้นะง่ายๆนะครับเข้าเรื่องเลยคราวนี้ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง FC ผมนะครับผมตอนนี้เจาะเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในความลึกอยู่ที่120 เมตรนะน้ำดีนะครับผมน้ำที่สวยเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงท่อนะเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาก้านเจาะเนี่ยขึ้นมานะครับผมหลายๆคนอยากรู้เหลือเกินว่าช่างอำนาจเจาะแล้วลงท่อตลอดแนวหรือเปล่านะครับผมอันนี้คือรถเข็นท่อของทีมงานเรานะเราจะมีรถเข็นท่อ6ล้อคันใหญ่ๆแบบนี้เลยเข็นท่อไปหาท่านนะเราไม่ต้องวิ่งซื้อนะครับผมเราจะมีสต็อกไปแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เราจะลงเป็นท่อฉลุ นะครับผมท่อฉลุนะฟังให้ดีนะท่อผ่า4นิ้วหนา 8.5 นะครับผมเราจะใช้หนา 8.5 ทุกๆบ่อนะมาตรฐานนะครับผม และหลายคนสอบถามผมมาเยอะเลยเอาแล้วทำไมไม่ใช้ 13.5 นะครับผมท่อ 13.5 นะมันหนาจนเกินไปมันจะทำให้เนื้อที่ของท่อมันเหลือน้อยมันจะทำให้เราลงปั๊มตัวใหญ่ไม่ได้กรณีเราได้น้ำเยอะๆนะครับผมบ่อบาดาลนะครับผมลงแค่ท่อ 8.5 ก็พอไม่ต้องไปลงถึง 13.5 8.5 นี่ก็หนามหาศาลแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม FC ผมก็ไว้ใจผมนะครับผม มาขุดเจาะเนี่ยนะเจ้าของไม่ต้องมาเฝ้าผมนะผมทำงานของผมไปไม่ต้องกลัวผมจะลักไก่นะครับสำหรับ FC ผมหรือลูกค้าท่านไหนนะครับผมอยากจะจ้างผมไม่ต้องมาเฝ้าผมไม่ต้องมาดูผมก็ได้นะครับผมทำให้เรียบร้อยเลยแบบเนี้ยนะเจาะกี่เมตรผมก็บอกกี่เมตรน้ำดีผมก็บอกดีไม่ดีผมบอกไม่ดีเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจาะของทีมงานเราอีกหนึ่งคันเป็นรถเจาะไตตะขาบนะเจาะลึกได้300 เมตรนะครับผมหลายๆคนสอบถามผมว่าเยอะเลยว่าเจาะทั่วประเทศไทยหรือเปล่าผมเจาะทั่วประเทศไทยนะครับผมไปทุกจังหวัดนะครับผมเราจะมีนะครับผมรถไว้บริการท่าน หลายคันนะครับผมเลือกเอาว่าจะชอบ6ล้อหรือ10ล้อหรือเป็นรถเจาะตีนตะขาบนะครับผม063นะครับผม0075148นะครับผมไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม